มึง เพิ่นไปย้อมสีหยังมาครับนี่สีเขียวเลย
โอ้โหยกสูงแต่ว่าปลายข้างเด้อ
โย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  พอเล่นท่าสีหยังเนาะนี่
สวัสดีค่ะ วันนี้เฮาก็มีผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องปีใหม่มานำเสนอค่ะเป็นผ้าถุงลายสวยๆค่ะ อันนี้ผืนที่หนึ่ง ลายนกลำแพนนะคะลำเพลิน อันนี้ลายที่สอง ส่วนตัวนี้ลายที่สามนะคะลายสวยๆ อันนี้ลายที่สี่นะคะ ส่วนผืนที่ห้านี้จะเป็นผ้าไหมนะคะ5 6 7นี้ผ้าไหมค่ะ เป็นผ้าไหมลายสวยๆนะคะถ้าสนใจลายไหนก็ทักมาได้ที่ ID Line เฟซสมนะคะ ผ้าไหมเราจะมีเยอะนะคะแต่เรามาเอามารีวิวแค่เท่านี้ก่อนนะคะ จะเป็น ผืนแบบที่เรารีวิวไปแล้วก็มีอยู่นะคะถ้าท่านใดสนใจแบบไหนก็ สั่งเข้ามาได้นะคะที่ ID Line เฟซสมเบอร์โทร 0982033802 นะคะจะเป็นเสื้อก็มีนะคะ สีแดงนี้ free size นะคะเป็นกระเป๋าก็มีค่ะ ก็อย่าลืมนะคะสนใจลายไหนก็ทักเข้ามาได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ตาสวยเสียงกันด้วย
สวัสดีค่ะอยู่กับเราช่องพังปีใหม่นะคะไปแล้วไปแล้ว
สวัสดีครับมานี่
ก่อนจะดูคลิปขอ1 แชร์1ไลค์นะคะ1แชร์1ไลค์คือ1กำลังใจของพวกเรานะคะ
มาพี่ไปทางพี่ ไปทางพี่ไปทางพี่
วันนี้
มา
เราจะพาเต้าวานไปหาเต้าฉลามค่ะ เรามี แม่ FC จากดูไบ คุณบุญยนีใช่ไหม ใช่ค่ะบุญยวีค่ะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะที่อ่านผิดบุญยวีค่ะ มีอั่งเปามาให้น้องดาวนะคะ เจ้าอ้วนของเรา ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะที่ไม่ได้เดอะแก๊งไม่ได้ทุกเชือกเพราะว่ามีชื่อมาค่ะ เราก็ต้องขอขอบพระคุณ FC นะคะ ที่รักและเอ็นดูน้องๆช้างนะคะ แล้วเราสำหรับปีใหม่เองนี่ก็ต้องขอขอบพระคุณ แม่ FC ที่ ฝากมาให้กับน้องมิ่งนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะอั่งเปานะคะ ที่แม่น้องมิ่งฝากมาให้นะคะจากคุณแม่อ้อยนะคะจากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงให้ร่ำให้รวยรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวเราไป ติดตามกันที่บ้านเจ้าเต้าอ้วนดาวกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็ได้มาถึงเลยนะคะหลังคาเขียวๆนะคะ มาดูกัน ไปยังไง ยังคือจำเอาเถอะบัดนี้ คือเป็นเหล่งสีฟ้าเท้าขึ้นไว้เถอะบัดนี้
น้องดาวอยู่บ้านไหมเนี่ย แล้วครับ แล้วครับ
ไปแล้วไปแล้ว เริ่มสปีดแล้ว <laughs>
เราไม่มีสัญญาณเลยครับ ถ้าลงสัญญาณเสียงดัง เนี่ย
ไปหาน้องไปหาน้อง
ฮะ
ใส่สิไปทางใดสิไปทางใด
เอ๊ะ ฮะโอ้ยตั้งแต่ลากเว้ยเว้ย ไปน้องอะไรล่ะ ไปพี่พี่พี่ ฮะ
เขาผิดทาง ไปแล้ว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 
มาเบรก เอ๊ะเอ๊ะ
กองอีหยังน้อปีใหม่สงสัย
กองข้างน้องดาว
ว่าละอาบน้ำให้กับบุหูอยู่ค่ะผลอยากไปหาน้องแห้ง
หาว่าท่านลองเลย
เอา ไปไป ไปเลยไปเลย <laughs>
หาว่าเปียกเลยนี่มันย่านบ่ได้เลย
ยันบ่ได้ไปหาน้องแห้ง โอ้เสียงสันไทยดีดค่ะแดดแห้งต้องขออภัยด้วยนะคะ
อาบให้น้องดาว
นึกว่าเสียงฝนไม่ใช่นะคะเสียงสันไทยดีดโดนแดด นี่ มาหอดบ้านเขาก็อาบน้ำเฮี้ยนดาว อาบด้วยกันเลยค่ะทั้งคู่เย็นสดชื่น
เพิ่น นอนในน้องกายก็แบบนี้กายก็
ดาวจะกินขี้ได้ปะเนี่ย นอนให้ดาวขึ้นเกียร์บ่
ฟองน้ำแล้วอาบน้ำให้มันเย็น
กินน้ำแบบใหม่เขาหดให้ผัดอาปากใส่เนาะ เราไม่ได้ตั้งใจขีดใส่ปากนะคะน้องเขาเอาปากมารับเอาเองค่ะ
มันจะเหรียญ
เขาลิ่นค่ะ เบิ่งทีเพิ่น เฟียกัน รักกันรักกัน
คุณแม่ไปไหนครับวันนี้คุณแม่ไปประชุมบ่ แม่ไปประชุม เขากำลังมาแสดงนี่กำลังกินข้าว เที่ยง
ข้าวเช้า
ข้าวเช้า
ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงเป็นข้าวแลง
นี่แหละครับใช่จ้า
นี่แหละค่ะชีวิตความสร้าง แต่ละมือแต่ละเว้น กว่าสิได้แล้วเวียกค่ะค่ำพอดี เสร็จธุระก็คือนอนเลยล่ะค่ะนี่
เย็นบ่ครับเย็นบ่ครับ เย็นบ่
ตื่นเช้ามาเฮาก็ต้องเก็บขยะเมียนขยะ เมียนขยะแล้วก็ต้องไปตัดหญ้ามาก่อนค่ะตัดหญ้ามาแล้วก็ได้มาเก็บขยะอีกรอบสอง เด็กน้อยอาบน้ำกินน้ำ แล้วเวียกตอนเช้าก็ประมาณเที่ยงพอดีล่ะค่ะ เที่ยงแล้วเฮาก็ จังค่อยได้กินข้าว ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงเป็นข้าวเย็น
มานี่มานี่อาบน้ำมาเร็วน้องดาวเร็ว
ตัวดำปึ๊ดเลยบัดนี้ ทั้งคู่ พูด เต้าอ้วน เต้าฉลามกับเต้าวานนะคะ มาเจอกันแล้วก็จะอ่อนอัวอย่างนี้แหละค่ะพูด <laughs> ดำปึ๊ด
เห็นแล้วบ่ เห็นแล้วพากันนอน เห็นแล้วนอน
ขั้นแล้วได้น้ำก็ขั้นเลย
มันหยาติดฟันน้องดาวเพิ่น <laughs> ทำไมกินแจ่ววะ หยาติดฟัน
พูดแล้วพูดน่ะ
ไม่กินละ
ดีใจบ้างดีใจบ้างเร็วเร็วเร็วได้อาบน้ำเร็ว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 ดีใจกันหมูดาว ให้ดีใจจังได ไว้
ตีหยาดเสาแล้วพี่ตีหยาดเสาแล้ว
คนละแก่เลยคนละข้างคนละข้าง
ตีหยาดตีเสาแล้ว
บ่เอาสิมาเล่นน้ำน้ำพอเสียมเนาะ
เอาแล้วเห็นแล้ว
พอละมันจืด ได้น้ำแล้วก็สดชื่นร่าเริงแจ่มใส อ้าวมีแห้งแล้วบัดนี้ สิซักไล่ให้พี่ปีได้บัดนี้ มีแห้งแล้ว เล่นน้ำกันดีๆอย่าหยอกพี่แห้งหลาย ไหน ไหน ไหนอ่ะ โอ้โหพี่ปีบังหายหมดเลย <laughs> พูนพูนเห็นแต่มือหน่อยค่ะไวไว โอ้ก็จะดึงเสือข้อเขามา มาเด้อมาเด้อ เออเออ เออพี่ปีนอนแล้วปะนี่ ดาว อย่าหยอกพี่แห้งหลายลูก
มามา
หยอกค่อยๆเน่
มา เดี๋ยวมา
เดี๋ยวไปเอาอัน
มาเร็วเร็วเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มามา มามา
ดาวบอกเดี๋ยวดาวไปเองพี่ปีว่าไป
มา มามาเฮ้เฮ้ มามา เดี๋ยวมาเล่นเดี๋ยวเข้ามาเล่นใหม่
ดาวบ่อยากให้พี่ออกไป
มา
เดี๋ยวพี่เขามาใหม่
เอา มา มา เย็บ สูง
จะไปมอบให้พ่อเลินนะคะ
มาสูง
ไป
ไป
สูง
โอ้
สูง
สวัสดีจ้าเร็ว
เอาใจสวย
จากก่อนเฮ้ย
โอ้ย
<laughs> วางเลยตี
วางใส่แต่ดิถอยถอยถอย
เอาเนี่ย
ถอยถอยเอานี่รางวัลก่อนนี่เอา
เอาเนี่ย
ไปล่ะพอเลิ่นสิ
เอ็ม
เอารางวัลก่อนนี่เอานี่
ให้หยังล่ะพุ่นเด้อพุ่น
มาพอเล่นไหนยัง
พอเลิ่นให้กล้วยพอเลิ่นให้กล้วยเร็วจ้า
นี่เอา
เอาใจสวย
เอาเร็ว
สวย
ไป
นี่เอา
ๆใส่จ้าสวยๆก่อน
จ้ากัน
สวยสวย
เฮ้
เออจำ
เสียงหลากหล่อเลย
จ้า
เอานี่อีกเอาอีกโอ้ห่วงน้อง
ไป มา
ห่วงน้องแห้ง
เอาอีกลูกอันนี้เอาไปเจียงเร็วเร็วเร็วเอารางวัล
ไป
ไปเอาอีกบ่ไปเอาน้ำพออีกบ่พุ่น
อีกเร็ว เอานี่เอา
ไปเอาน้ำพอเลิ่นก่อนจ้าสวยๆ
สวัสดีจ้าจ้าสวยๆลูกจ้าสวยๆ เก่งเว้ยทางห่วงไปเล่นแต่กับน้องอยู่ไป
มา มา มา
ห่วงน้องห่วงน้อง
พอเสียงาน
มา
แห้ง
มาไปเล่นกันน้องต่อบัด
อันนี้ก็อันค่าขนมอังเปาของผู้ใดนี่ของ FC ใส่นี่
จาก ดูไปค่ะดูไป
โอ้จากดูไบขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับนึกสิ่งไหนปรารถนาสิ่งไหนก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญอยู่คู่กับลูกหลานเด็กแก๊งของเรานะครับอยู่นานๆนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ ไปแล้วพุ่นเข้าหาน้องแล้ว <laughs> พอยืนรัดคอกไว้ค่ะ เพราะว่าประตูบ่ได้ปิด
ครับ
ถามพ่อเสียมสิตักค่ายพ่อเสียมบอก เต้า
ดาวครับมื้อนี้แจกมาหลายบ่ครับดาว
ยังได้ไปเฮ็ดงานมาเมื่อยบ่น้อ
มวนหมู่แล้วครับหมู่หลาย
ส่วน
หมู่ล้านแสดงหลาย
เบิ่งก็ออกค่ะว่าเมื่อยหรือบ่เมื่อย
มวน
คงสิบ่เมื่อยนะคงสิม่วน
มวน นี่ นี่ อย่าซนนะ ใครซนเดี๋ยวโดนไม่เลียวนะ ถือไว้คู่ครับ ถือไว้คู่น้องดาวกลัวแล้วครับ ตามคือกันกับเด็กหน่อยครับ นี่ใหม่ไป ไม่เลี้ยวสิเป็นคน กลัวแล้วครับ
ถ้าเป็นคนนี้ก็ต้องเป็น เต้าวานเต้าฉลามนั่นนี่หมูอ้วนนี่
เอาสีก็เราฟัง
เหมือนพี่นุกเลยพี่นุกกับพี่ปายอ่ะ ชอบหยอกกัน
สีก็ละทางเลยครับ
เพื่อน ขนอัวเขาคัก หยอกลูกสาวเขาหลาย
ดาวว่าเสาอยู่กับที่สีบ่มวน
ปรับไหมเด้ อ เฮ้ย
เสาเคลื่อนที่สีมวน
คุณ ถูเสาเคลื่อนที่ดีกว่าเขาว่า
ดาวครับ ดาวครับ ดาวครับ
งงงง
ดาวครับ ดาวครับ ดาวครับ
เรียกผมทำไม ดาวบอก มีอะไรครับพ่อเสม
ตอนไหนคุณจะนอนครับ
มีอะไรข้องใจ
คุณนอนกลางวันไหมเนี่ย
FC บอกว่าฝากตีตูนให้หน่อยเอาพ่อจัดการ โอ้ย
โอ้โหเป็นเสียวตูดเป็นเสียวตูด โอ้ย
น่านว่าสูงขึ้นว่า
โย่
น่าน
อยากเล่น
น่านนี่เนาะว่าละตัว
ไอ้หันตูดมาหน่อยหันตูดมาพ่อหน่อย
แต่ตีแล้วต้องเฝ้าวิ่งค่ะต้องเฝ้าวิ่งต้องรีบวิ่ง
หันตูดแล้ว
เอ๊ะ
มีการทักทายด้วยครับ
เอาไว้ยังเอาไว้ยัง หางหางหาง
แกล้งพี่ปีเหรอแกล้งพี่ปีเหรอ
เนี่ย ใส่เกียร์
ท่านเดี๋ยวพอเสียมาเลย
ลบบ่ทันละเจ้า หงายหลังเด้
มึง เพิ่นไปย้อมสีหยังมาครับนี่สีเขียว
โอ้
โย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 
ยกสูงแต่ว่าปลายข้างเด้อ
พอเล่นท่าสีหยังเนาะนี่ วาดรูปสี
หงายปังงางได้ถือวังหนึ่งนี่
ไม่เล่น
พุ่นพุ่น เอาแล้วกวนตั้งพอเขาตั้งดูเขาแล้วบัดนี้
ดาวครับ ดาวครับ
พอจิมอื่น
ดาวครับโอ้
หันมานั่น
ซื้ออยู่ตัวนี้
เขาหูซื้อเขาเนาะเขาก็ต้องหันมาตัว
ดาวครับ
ขา
ดาวครับเมื่อลูกบอลให้เล่นบ่เล่นบอล
บ่เล่นดอกปีปีมา
เอานี่มา
หยอกปีปีพุ่นแล้ว
มาพอบอลให้เล่นเร็ว
เฮ้ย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 ปีปีเฝ้าแล่นไปเลย
เฮ้เฮ้ เออ พี่ปีเล่นเองนะบ่เล่น
นั่น
เอาเลี้ยงบอลแข่งกันเลย ไปเก่งกว่ากันเนาะ เอาเลี้ยงพาพี่ปีเลี้ยง
โอ้หมูดาวสิกกไข่ ปุ่น
ไปเสี่ยงพี่ปีกันวะ
พี่ปีผมจะกกไข่แล้วนะ
เสี่ยงพี่ปีแล้ว
ว่าไง ถิ่มลูกบอลแล้ว ยังห่วงอยู่ค่ะ
พี่ปีกำลังวนหาบอลครับน้องดาวจะเสี่ยงกัน
ทั้งอยากเล่นน้ำพีทั้งห่วงลูกบอลอยู่
ดาวเสียบอลเสี่ยงแล้ว
ลูกดาวเอาซ่อนแล้วปุ่น บอลหายแล้วพี่ปีได้โอกาสแล้วเอาเลยละเอาเลยเอาเลยนั่นขึ้นเกียร์เลยนั่น เอาเลย จะเป็นโอกาสของเราแล้วเอาเลยเอาเลย
ขั้นเด้วัน กกไข่กกไข่
ขั้นเลยค่ะอาบน้ำแล้วก็ขั้น
พี่ปีหาบอลมาพอเด้อน้องดาวเสี่ยงแล้วบัด เอาบอลเสี่ยง
พี่ปีว่าบอลหายไปใส่เนาะวังหันก็เห็นอยู่
พี่ปีหาบอลบ่เห็น มึงจะมีวิธีเอาบอลออกมาจากน้องดาวบ่ครับ เออเออ เออเอาเตะเออเตะเออ เตะเอาบ่ได้เตะบ่ได้เตะแล้ว เอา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 เตะเตะเลย
สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด
เออ
Subscribe ช่องพังปีใหม่เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะก็ขอขอบพระคุณแม่แม่
เออ
FC ทุกท่านแฟนคลับทุกคนนะคะ
เออ
ก็เราก็ขอขอบพระคุณโครงการโคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่
ดาวว่ากบไข่บ่ม่วนเล่น พี่ปีบอลมาเล่นเลย
และก็ขอขอบพระคุณน้องเสือน้องสิงห์มากๆค่ะ สำหรับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
มึงพอบอลไหน